มันไม่ใช่สร้อยคอสร้อยทองสร้อยเพชรไข่มุกใดๆ และไม่ใช่เครื่องฟอกอากาศแบบพกพา มันมีชื่อว่าพลูต้า มันจะทำให้บรรดาเด็กๆ บักหำน้อยได้เล่นน้ำอย่างสบายใจ แค่สวมสิ่งนี้เข้าไว้ในคอเท่านั้น พ่อแม่อย่างเราๆก็จะกล้าปล่อยลูกไปเล่นน้ำและแอบไปจู๋จีกันอย่างสบายใจมิสเตอร์ไมเคิลผู้คิดสิ่งนี้ได้กล่าวไว้ว่า
ของสิ่งนี้ที่ผมคิดขึ้นมามันเป็นแรงบันดาลใจตอนผมเด็กน้อย ผมบ่กล้าเล่นน้ำกับหมู่เขาก็ได้แต่มอง มอง มอง มองเบิ้งเขาเล่นน้ำกัน
สิ่งของนี้มันตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบเล่นน้ำเป็นอย่างมาก และมันไม่ใช่ว่าจะใช้กับเด็กอย่างเดียว มันเป็นอุปกรณ์ช่วยชีวิตเมื่อที่คุณจมน้ำหมดเรี่ยวหมดแรงตะคริวแดก ถ้าไม่มีใครช่วยคุณหายนะก็เกิดขึ้น หลายเหตุการณ์ถึงกับเสียชีวิต แต่ถ้าคุณมีสิ่งนี้แค่กดปุ่ม มันจะพองตัวเป็นถุงลมลอยขึ้นมา มันจะพยุงตัวคุณขึ้นให้ส่วนหัวพ้นสู่อากาศหายใจได้อย่างสบาย ขึ้นมาเดินกระเพกไม่ต้องจมน้ำตอนเป็นตะคริว เจ้าพลูต้านี้ save ชีวิตคุณได้อย่างสบายใจ ในขณะที่ว่ายน้ำมันสามารถใช้ซ้ำได้อีกครั้งแค่คุณเติมกระบอกแก๊สเข้าไปรีดลมพับเก็บแล้วยัดเข้าไปในสร้อยท่ออีกครั้ง โอ้ให้ตายมันดีมากสามารถกลับมาใช้ใหม่ได้ จะขับรถต้องมีถุงลมนิรภัย จะมีรักจะต้องพกถุงยางอนามัย และเหตุใดยามว่ายน้ำจะไม่พกถุงลมสร้อยคอกันภัย ฝากไว้ด้วยครับเผื่อจะมีโครงการสั่งซื้อ ผมจะขอซื้อต่อด้วยอันหนึ่ง และทั้งหมดนี่คือถุงลมคอนิรภัยนะจ๊ะนะจ๊ะ